ดีครับทุกคน ตอนนี้ผมจะมารีวิว add-on Food Expansion นะครับ เป็น add-on ที่แบบว่าเพิ่มอาหารเข้ามาใน Minecraft นะแล้วก็เพิ่มเนื้อดิบอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็เมนูอาหารก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สามารถ craft ได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเมนูอาหารทั้งหมดใน add-on นี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่รวมเนื้อเนื้อเนื้อที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้เป็นแค่อาหารที่สามารถ craft ได้นะครับ เออส่วนนี้เป็นเนื้อที่ดิบอยู่นะครับ เราต้องไปทำให้มันสุกก่อนนะครับ ถึงจะกินได้ก็จะมีเบคอนเนื้อลามะ เนื้อม้า เนื้อหมี เนื้ออะไรวะ เนื้อหมาก็มีครับเนื้อแมวด้วย แล้วก็ปีกค้างคาวนะครับ เออทุกคนส่วน add-on นี้ก็มีนี่ครับวิธีทอดไข่นะ ก็เอาไข่มาย่าง อันนี้สามารถเอาเมล็ดอะไรก็ได้มาย่างนะครับ มันก็จะกลายเป็นเอ่อเมล็ดคั่วแบบนี้ครับ แล้วมันก็สามารถกินได้ด้วยนะครับสำหรับเมล็ดคั่ว นี่ครับเป็นไง อิ่มด้วย ส่วนวิธีการที่จะได้เนื้อดิบมานะครับ เราก็แค่ไปหาล่าสัตว์นะครับ ก็เหมือนเราฆ่าวัวฆ่าหมูแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เนื้อเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนื้อที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ มันก็หาได้โดยการล่าสัตว์ชนิดนั้นนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็มันก็จะ drop ให้เราปกติแบบนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถกินดิบได้แล้วก็กินสุกได้เหมือนเนื้อทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าผมว่ากินสุกมันก็จะอร่อยกว่านะ อย่างเช่นปลาหมึกเนี่ย
Ten hours later.
add-on นี้มันก็สามารถที่จะ craft ได้ทุกเมนูเลยครับ ขอแค่เราไปหาวัตถุดิบมาให้มันนะว่าจะมีสูตร craft ให้ตรงโต๊ะ craft ทุกคนสามารถมากดดูได้หมดเลยนะครับว่าอยาก craft อันไหนจะ craft อะไรก็มาดูสูตร craft ได้เลยนะครับนี่ครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะ มันมีสูตร craft บอกด้วยนะครับในเว็บ add-on นะครับ นี่ครับตะบองเพชรก็มา craft ได้นะ นี่พวกซุปอะไรพวกนี้ก็ อันนี้เป็นสลัดแตงโม ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ที่เว็บ add-on ใต้คลิปนี้นะผมจะเอาลิงก์ add-on ใต้คลิปนี้นะสำหรับใครที่อยากโหลดเอาไปเล่นนะครับ แล้ว add-on นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ ผมขอกินเจลลี่เพื่อเป็นการปิดคลิปแล้วกันเนี่ยทุกคนถ้าเรากินเจลลี่เราก็จะเอ่อเวียนหัวแบบนี้นะครับว่าจะอ้วกนะครับ แล้วก็แบบเจลลี่ที่แบบมันเคี้ยวยากนะ เพราะว่ามันมีความหนึบหนับกว่าอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะเคี้ยวให้ทุกคนดูอีกรอบ เดี๋ยวดูดูอีกว่าจะกินเสร็จพอกินเสร็จแล้วก็เวียนหัวแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะเพิ่มเพิ่มค่าความหิวอยู่นะผมผมจำได้อยู่หรือเปล่าวะใช่ใช่โอเคทุกคนถ้าทุกคนอยากโหลดไว้เล่นก็เอาลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
นี้มาขี่ม้าลายนะครับ คุณก็ขี่ด้วยนะครับ เอา